ฝากเลยค่ะ
ใส่ใส่สตอรี่นะคะฝากช่องด้วยนะคะ พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆนะคะ ฝากช่องพี่สุนทรีด้วยนะคะ เจ้าของช่องนะคะ ชื่อ สุนทรีชา
Channel
Channel นี่แหละลงลง
แต่เราอ่ะมันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็กดให้เพื่อนได้ทีละช่องแค่นั้นเอง
เห็นเห็นหลายซองอยู่
ขยายเกตไม่ได้
เห็นถือตั้งบักหลายเออนี่
ไม่มีมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
เห็นตอนไลฟ์สด เห็นนี่มีกี่เครื่อง
ไม่ใช่ อันนั้นมันพังที่ทำมาแล้วมันพังหมด มันพังหมด มันก็ได้ช่องเดียว มันก็เหลืออันเดียวเนี่ย อันนี้นับหนึ่งถึงสิบวันไหนยังไม่รู้
ถ้ามันไปหาพี่สายท้องให้ได้ พี่สายท้องนางอยู่อันหนาองค์ล้านองค์ปู
ไปไปพี่เอ็นจีไปหา ไปหาพี่
ไปเลย
ไปด้วยกัน
หน้าร้านองค์ปู่ไปได้ยังไง ไปได้ยังไง จะเข้าห้องน้ำยังเข้าไม่ได้
ไปไปด้วยกัน
ไปไปที่ซุ้มนี่ดูดีกว่า เจอกันอีกแล้ว <laughs> ไปไปกินข้าวบ้านพี่อ้อยมา
อ๋อ
ไปกินข้าวบ้านพี่อ้อย
พี่ไลฟ์สดไม่ได้เลยมันอันนี้แมวไลฟ์สดไม่ได้
ไม่ได้
เอฟ บี มันเต็มอะไรไม่รู้มันช่างมันเน็ต
เอา ลินไลได้เด้
เน็ตเน็ตก็ไม่ดีด้วยของแมว
ของเอ ไอ เอส
ไม่เป็นไรเราก็ไปลงคลิปเอาเรามาได้มานานลงแล้ว
ขึ้นมาก็หลงหมด
ได้สองไลฟ์แล้วเช้าเนี้ยไลฟ์สดอ่ะ แต่ว่าลงคลิปไปสองไลฟ์แล้วอ่า
นี่นี่คืองานบุญ เบนก็สองไลน์ค่ะแล้วว่าต้องบอกว่าให้ป้าซอจะตักข้าวให้เขา
วันนี้น้องเบนนะคะ ตัวจริงเขาไม่ได้อ้วนเหมือนในโทรศัพท์นะคะน้องเบนเขาสวยนะคะเออเออ
ข้าวเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเบนบอกโอเคโอเคเดี๋ยวเบนบอกเดี๋ยวเบนบอก มันหลายอย่าง
พี่สายทองอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาพี่สายทอง ไปเดินไปเดินไปพี่เอ็นจีไป แล้วยังไม่เห็นเขาเลยใช่ไหม พี่ยังไม่เห็นเขาเลยใช่ไหม ไหนพวกพี่ต้อมอยู่ไหน เขาใส่เสื้อสีอะไรพี่ต้อมอ่ะ สีขาวหมดเลย โอ้ยเราจะเจอกันได้ยังไงเนี่ย ฮอนนี่ดีนะ หาพี่ต้อมไม่เจอ หาไม่เจอหรอกคะ เราจะเจอที่ไหน
เอิ้นกันไปถ่ายรูปเลยบ่ได้ยินแหมบาง
แล้วที่ไหนแล้วทีนี้จะเจอกันได้ง่ายๆเหรอเนี่ย ไม่เจอชุดนางรำเลยเนี่ย พวกพี่ต้อมไปไหนไม่รู้
ไอ้พวก เดินหาสายทองยังไม่เจอเลย ยัง
เต็มเต็มเงินสร้าง
แต่นี่ก็ยังบ่ได้ยังมา
อ่ากินก่อนดีกว่าไหม
ไปเลยพี่นั่นเลยไปกินข้าวเลยวันนั่นแหละเมื่อกี้นั่นแหละไม่งั้นไม่ได้กินแน่
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ต้อง
ไม่ไม่คลิป ขี้เกียจถ่ายแล้ว มันช้า ที่ยังถ่ายทอดสดเราไม่ต้องห่วงลงคลิปใช่ไหมล่ะ มันก็ พี่ต้อมไปไหนวะเนี่ย หนูจะได้เข้ากวนลำกับเขา
ลายที่กัน
ถามได้นะครับ
อยู่แถวนี้นะหาไม่เจอ
อืม
แปดแปดมีครับเอากี่ใบดีครับห้าใบสามใบสองใบหนึ่งใบ
แต่มีความรู้สึกว่าชอบเจ็ดหนึ่งนะงวดเนี้ย
เจ็ดหนึ่งแล้วครับ นั่น
<laughs> อ่า อันนี้กาแฟร้าน ที พี สกินนะคะ บริการฟรีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ร้อนมากเลยค่ะ อันนี้ทำคลิปนะคะ ไม่ได้ไลฟ์
เป็นเอ่อ เอฟ ซี ที่มาจากทั่วโลกนะคะค่ะนะคะบอกได้เลยว่า คือปลาบปลื้มใจมากนะคะ ที่เรานั้นได้เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ธนันช่องใหญ่มากเลยนะคือสายฟาดนะ เอฟ ซี แต่วันนี้เขาจะไม่ฟาดนะเพราะเขาใส่เสื้อสีขาวนะคะเขาฟาดฟาดไม่ได้เดี๋ยวมันปากค่ะค่ะ วันนี้เขาหยุดหนึ่งวันเพื่อลุงพลป้าแตนเพื่อองค์ปู่นะคะเขาจะมีแต่ความสุขหน้าตาคนอิ่มบุญเขาจะมีแต่ความผ่องใสนะคะเขาจะไม่มีเรื่องของการฟาดใครทั้งสิ้นนะคะ พอพอเขากลับจากงานไปเขาจะไปฟาดต่อค่ะพี่น้องไม่รู้จะฟาดใครนะนะ อุ้ยเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนคอแห้ง คอแห้ง
คอแห้งคอแห้ง ฟาดเองเลย <laughs> ฟาดเอง
อะ พี่ตะนันฟาดเองเลยอ่ะ ไอแอนฟาดเหรอ
ฟาดไม่เป็น พี่ก็ฟาดไม่เป็น
แอนฟาดให้แอนฟาดบอก
อ่าฟาดไม่เป็น ไม่ฟาดแล้วก็ไม่เข้าไปด้วยช่องมัน
เขาบอกว่าถ้าให้ถ้าให้แอนแอนฟาดนะรับรอง
แอน ไปแล้วเหรอเจ้ยอ่ะ
ไปแล้วไปตามดิ
ไปคนเดียวเหรอไปทางไหน
เออ ใช่ไปเอาคลิปเลย
ไปทางไหน
เออไม่รู้ไปทางไหนคนมันเยอะอุ้ยคนเยอะมาก เอฟ ซี มองไม่เห็นเลยเจ้ยไปทางไหน
หาเจ้ยหน่อย
หาเจ้ย อุ้ยอุ้ยหันมาหมดเกลี้ยงเลยเอ๊ หมดแล้ว
เอาน้ำหกน้ำหก
มาถุงขยะเนี่ย ถุงขยะ ถุงขยะคอยนะหมดแล้วเด็กต้องไปเบิกที่ตรงนู้น
กันนะ
กองกองกองอำนวยการอยู่ตรงนู้น
ไปแล้วพวกของพวกของแล้วก็จนว่าแถมชายครับกับมันเนาะ
คอยหมดแล้ว
เจอแล้วค่ะตัวจริงเจอแล้วค่ะโอ้ยสวยๆน่ารักทุกคนเลย
โอ้ สวัสดีค่ะ
แต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยดู
ไม่เห็นตุ้มปุ๊ก
สายชา
ไม่เห็นตุ้มปุ๊กเหมือนในโทรศัพท์เลย
พี่สุนทรีก็เหมือนกันเลย
ในในโทรศัพท์เราอ้วนใช่ไหม
เอาเจ้ยไปแล้วเหรอในบ้าน
ไปไหน
เจ้ยไป
ไปทางไหนถามแอนแอนบอกไม่รู้ไปทางไหน
ห่วย
จะไปทางไหนนี่
ฮะ
จะเอาขนมมาแจกเจ้าหน้าที่ แล้วจะได้อิฟไง เอาไอเอลเอ้ยไอ เอ้ยอยู่ไหน
ขนมอะไร เกิดไปแล้ว เอาน้ำค่อยไปด้วย
ทำอะไร
น้ำส้ม
ปะ
พี่ก็เอาน้ำมาลง
ปะเรา
เอาน้ำมาลงให้แม่คำใสเอามาลงให้หลายแพ็คอยู่
มีถาดใส่ไหม
เราก็ใส่ถุงไปเลยไงเธอ
เห็นไหม ไม่
อยากได้กาแฟสักแก้วเดี๋ยวก่อน
โอ้กาแฟสมุนไพรมันเบิดหรอ
เมดละบอเมดละเด้นั่นเนี่ยซองนั้นไม่มีแล้วใช่ไหม หมดแล้ว มันหมดแล้วจ้า
พูดแล้วมันยังไงไม่รู้อะ
หาพวกพี่ต้อมไม่เจอเลยนะเนี่ย
เอาเอาไปใช้งาน
ไอเก็บไว้เดี๋ยวมาเอา อันนี้จะไปใส่แค่ อันนี้ ใส่มันใหญ่ อันนี้เล็กเหรอ
อะ
จะยกลัง